สบายดีทุกคนวันนี้มีงานหาันอาหารมาแจ้งพี่น้องเด้อสําหรับผู้ใดที่อยากแต่หันอาหารงานดีเงินด,นดีมาฟังคางนี้เด้อพี่น้องงานที่หนึ่งจะเป็นงานหาันอาหารเนาะต้องการคนไปขายอาหารตา,า,รมามสั่งอยู่ที่พระรามสี่เงินเดืนอนหมื่นหานเนาะเขางานนี้ซิบมุงเหลิกงานสี่ทุ่มกินอยู่กับนายจ้างเลยมีวันยุทธีวันเนาะประยุทธ์แมนดา่โอที ส่วนงานที่2จะเป็นงานแม่บ้านออตโตเมนงานที่สองกระหับพนัดงานเซอร์ผ่านเฟอร์เนาะต่องการสองคนผููหยิ่งเนาะเงินเดือนในเริ่มต้นคนละหมื่นสองมีวันหยุดอาทิตย์ละหนึ่งวันหยุดทุกวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์จะผ่านฟิปเข่างานนี่เขางานซิปมุ่งเลิกสี่ทุมคือกันเนาะ กินอยู่กับนายจ่างเลยผู้ใดที่อยากได้งานหาอาหารมีอยู่สองมองเดอ้อส่วนงานที่3จะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนลงต้นอยู่ที่หนึง 1, 5, ่งหมื่นสี่พันบาทเธอนึงเงินห้าพันบาทมองเห็นงานนี่แมนดูเจริญนครมีนายจางเจ็ดคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเห็นนาทีบังมองสองคนอายุสองปีและสี่ปีน้องใหญ่ไปห้องเฮียนแล้วต้องซอยแต่งโตให้น้องไปห้องเฮียนเดอ้อส่วนงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านหัวไปเงินเดือนลงตน้นอยู่ที่หน,น,นึ่งหมนสองพันบาทมองเห็นงานนี่แมนดูภูเก็ตกีธา มีในจางหาคนมีม้าสองตัวเนาะตองให้อาหารหมากินปีอยู่ปีกับในจางมีวันยุสีวันวันยุสีวันละหาร้อยเท่กันเนาะสว่วนงานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน,น้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเอาเห็นงานในแม่ชั่ชนบุรีมีในจางเจ็ดคนมีม้าสามตัวเนาะเพราะคนที่ไปอยู่ชนบุรีกับในจางไดนเด้ออาเฮ็ดอาทีเบิ่งนอ้องสองคนอายุสองปีเหลือหกปีแกบมบอยากที่เกี่ยวกับน้อง ส่วนงานที่6กจะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดิมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมองเห็นงานที่แมนอย่พารามสามมีนจ้างสามคนผมมีสัตว์เลี้ยงนาที่ก็คือทำความสะอาดบ้านถั่วไปสักผาดิผาเนาะส่วนงานที่เจ็ดอันนี้จะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปอีกเงินเดิมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทสองเห็นงานที่แมนอยู่บุทบนทำมุญทอนสายหนึ่งเนาะมีในจ้างอยู่สี่คนผมมีสัตว์เลี้ยงอาไมีที่ผักหากินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ่างเลยเนาะ งานที่8จะเป็นงานแหม่บ้านถั่วไปอีกเงินเดือนเลิมต้นอยู่ที่1หมื0พันบาทมองเห็นงานนี่แมนคือข้ามหามีในจางอยู่สมคนมีม้าหนึ่งตัวต้อตงหาอาหารอ่าแหละหน้าที่รักก็คือทำความสะอาดบ้านถั่วไปสักผาลีผาเดอ้องานที่เกจะเป็นงานผูตวยขั่วเนาะวันละส0 0รอยมองเห็นงานนี่แมนอยู่สัแก้วอ่ข้อค้นที่ไปอยู่สาแก้วกับในจางใดเดอ้อเขางานแปดมุ่งซุนซุเหลืองาน19กมุ่งนุนซุนหน้าที่ มีนาทีซอยในครัวเนาะเพราะว่าอยากไปเอาผู้ไปซอยในครัวมีทีพอให้กินอยู่กับนายจางมีวันยุติสีวันบระยุท์โอทีวันละหารอยเดอ้อสำหรับผูได้ที่อยากในงานนี่อย่าลืมเอาากอกไปสมัครกันเด้อทุกคนวันนี้มีรายเนาะมีมีเผามาอยู่เก่างาน ใครที่เกิมาสมัครแล่านี่โบทำหน้าง,ง,งานกับเจนนะคะจะอข้องเผามาลรืออับเผามาที่ศูนย์ได้ถ้ใครที่ยังบ่มีที่พักอยากเผามาสมักงานแต่เอ๊อยากมีที่พักเนาะทางศูนย์เขาจะมีที่พักให้ระหว่างก็ทาง,งานเด้อพักอยู่กินอ่าพักอยู่พี่แต่ว่าก็เผื่อสืบินเองเด้อทุกคนสำหรับวันนี้จะฝากงานไใบสมีเด้เมื่อนาจะมาแจ้งงานอีกเด้อสำหรับวันนี้สบายดี